สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงความสัมพันธ์ของสีและวันเกิด ในทางโหราศาสตร์ไทย ว่าสีไหนช่วยเสริมดวง สีไหนควรหลีกเลี่ยง ใครอยากรู้วิธีเลือกสีเสริมชีวิตห้ามพลาดนะครับ เริ่มต้นเลย ตรงกลางคือพระอาทิตย์นะครับ ตัวแทนของวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีแดง จะช่วยเสริมบารมี การเงินคล่องตัว ความรักมีเสน่ห์ แต่ควรเลี่ยง สีน้ำเงินและฟ้านะครับ ถัดมาคือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ พระจันทร์นะครับ จะอยู่ติดกับโลกนะครับ ตามลูกศรเลย วันจันทร์ สีสำหรับวันจันทร์คือสีขาวหรือครีม เสริมโชคด้านผู้ใหญ่ การเงินสะพัด ความรักมั่นคง ควรเลี่ยงสีแดงนะครับ ถัดมาวันอังคารนะครับ เดี๋ยวมาดูดาว วันอังคารอยู่ไหน อังคารเนี่ยจะอยู่ถัดจากโลกนะครับ อยู่ถัดจากโลก อังคารอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือดาวอังคารนะครับ อยู่ตรงนี้ ดาวอังคาร อังคารนะครับ สีที่เหมาะกับวันอังคารคือสีชมพู หนุนงานก้าวหน้า การเงินมั่นคง ความรักสดใส ควรเลี่ยงสีเหลืองนะครับ ถัดมาคือวันพุธนะครับ วันพุธ พุธดาวพุธนี่อยู่วงแหวนนะครับ ด้านในคือดวงนี้ ตรงนี้ดูนี่นะครับ คืออยู่ติดกับพระอาทิตย์เลยนะครับแบ่งเป็นกลางคืน และกลางวัน สีที่เหมาะกับวันพุธกลางวันคือสีเขียว เสริมการเจรจาการเงินหมุนเวียนความรักเข้าใจควรเลี่ยงสีชมพูนะครับ สำหรับพุธกลางคืน สีที่เหมาะสมคือสีดำหรือเทา เสริมโชคจากงานพิเศษ การงานที่ใช้ไหวพริบ ความรักลึกลับควรเลี่ยงสีขาวนะครับ ถัดมาคือวันพฤหัสบดีนะครับ ดาวที่แทนดาวพฤหัสบดี ดาวนี้ อยู่ใกล้ๆกับดาวอังคารนะครับ อยู่ใกล้กับดาวอังคาร เดี๋ยวไปดูอยู่ตรงไหน นี่คือดาวพฤหัสบดีนะครับ จูปิเตอร์ ดาวดวงนี้นะครับ เป็นดาวคูสีที่เหมาะสมคือสีเหลืองหรือสีแสด เสริมความมั่นคงด้านเงิน งานวิชาการรุ่ง ความรักจริงใจ ควรเลี่ยงสีม่วงนะครับ จูปิเตอร์ ถัดมาคือ วันศุกร์นะครับ ดาวตัวแทน วันศุกร์คือวีนัสนะครับ วีนัสนี่อยู่นี่วีนัส วีนัสนะครับ บินไปซะละวีนัส วีนัสอยู่ตรงนี้นะครับ วันศุกร์ สีที่แทนวันศุกร์คือสีฟ้า หรือน้ำเงิน เสริมการเงินด้านบันเทิง ความรักโรแมนติกงานบริการรุ่ง ควรเลี่ยงสีดำนะครับนี่วีนัส สุดท้าย วันเสาร์นะครับ วันเสาร์นี่คือ จะอยู่วงแหวน นอกสุดเลยนะครับ อยู่นี่ นี่คือดาวเสาร์ นี่คือดาวเสาร์นะครับ อยู่ ไกลจาก ดวงอาทิตย์พอสมควรนะครับ วันเสาร์ สีที่เหมาะสมคือสีม่วง หรือสีน้ำเงินเข้ม เสริมงานที่ใช้ความอดทน การเงินมั่นคง ความรักจริงจัง ควรเลี่ยงสีเขียวนะครับคือตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆของสีกับวันเกิด ที่ใช้ได้ทุกวัน ลองเลือกเสื้อผ้าของใช้ หรือ เครื่องประดับให้ตรงกับสีมงคล จะช่วยเสริม ดวงทั้งความรักการเงินการงานนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้า นะครับ